สวัสดีค่ะ คุยหุ้นลงทุนง่ายๆ by พี่กานต์นะคะ วันนี้เรามาหูกระจงคาเฟ่นะคะ ใครผ่านมาแถวพระรามสามนะคะ ก็สามารถแวะร้านนี้ได้นะคะ ร้านสบายๆนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการเบิกนะคะ ค่ารักษาส่วนของโควิดนะคะ ตอนนี้ก็มีประกาศของทางรัฐบาล แล้ว เอ เอ ก็เริ่มใช้ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ก็คือจะต้องมีเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งใน ห้า ข้อนี้นะคะ ก็คือเรื่องของไข้นะคะ สูงเกิน สามสิบเก้า องศานะคะ มาแล้วมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือ สอง วันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของหายใจนะคะ มากกว่า ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาทีนะคะ ในผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เรื่องของปริมาณออกซิเจนนะคะ ปริมาณออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบสี่ องศา เอ่อ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็หรือว่าเรื่องของคนที่มีการป่วยเรื้อรังอยู่แล้วนะคะ มี มีการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติไป ในกรณีเด็กก็อาจจะมีการซึมลงนะคะ ซึมลงนะคะ ทานอาหารได้น้อยนะคะ ทานน้ำ ทานอาหารนะคะ แล้วก็นมได้น้อยลงนะคะ มีการหายใจหอบอะค่ะ หนึ่งในห้าข้อนี้ก็สามารถที่จะเบิกในกรณีนอนโรงพยาบาลได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ กรณีการแพ้วัคซีนนะคะ การแพ้วัคซีนเนี่ยก็จะคุ้มครองถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปีนี้นะคะ ก็กรณีว่าหลังจากฉีดแล้วนะคะ ก็แพ้วัคซีนโดยไปหาหมอภายใน หกสิบ วันนะคะ หลังจากที่ฉีดโดยวัคซีนนะคะ จะต้องมีการผ่าน อย.ของประเทศไทยนะคะ ต้องเป็นวัคซีนที่ได้มาตรฐานนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ทำประกันใหม่ก่อนที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ก็จะมีระยะเวลานะคะ ก็คือเดิมเนี่ยปกติโรคทั่วๆไปนะคะ ก็กว่าจะคุ้มครองเนี่ยก็คือ สามสิบ วันนะคะ หลังจากเริ่มวันอนุมัติ แต่ว่าเนื่องจากโควิดนะคะ ทาง เอ เอ ก็จะให้ที่ สิบสี่ วัน นับจากวันอนุมัตินะคะ หลังจากที่เริ่มทำประกันแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มคุ้มครอง นับจากวันคุ้มครองนะคะ ไปที่ สิบสี่ วัน ถ้าวันที่ สิบห้า เริ่มมีการป่วยโควิด ก็จะเบิก สามารถเบิกค่ารักษาได้นะคะ ในส่วนของ Home Isolation นะคะ Home Isolation เนี่ย ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยทำประกันไว้นะคะ มีแต่เป็นผู้ป่วยในอย่างเดียว ก็คือต้องแอดมิดอย่างเดียวถึงจะเบิก ผู้ป่วยในได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะต้องกลับมานอนพักรักษาตัวที่บ้านเป็น Home Isolation นะคะ สำหรับกรณีลูกค้านะคะที่มีในส่วนของผู้ป่วยนอกนะคะ ก็สามารถเบิกได้นะคะ ในส่วนของการ Home Isolation ก็จะเบิกพวกค่ายาต่างๆได้นะคะ แต่ว่าค่าชดเชยนอนโรงพยาบาลก็จะเบิกไม่ได้เพราะเป็น Home Isolation คือพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะ นะคะก็แต่ละคนก็ต้องดูรายละเอียดของกรมธรรม์ของที่เรามีไว้นะคะว่าเราสามารถเบิกอะไรไว้บ้างนะคะเวลาถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยจริงๆเราก็จะสามารถเบิกได้ตามเงื่อนไขตามสิทธิ์ที่เราได้ซื้อไว้นะคะมีข้อใดสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่เพจได้นะคะหรือว่า ไลน์ โอ เอ ก็ได้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ